เรามาดูตัวอย่างกันต่อนะคะ ตัวอย่างที่ ยี่สิบสอง เนี่ย นักเรียน สี่ ห้องส่งตัวแทนเพื่อไปคัดเลือกกรรมการห้องละ สอง คน เป็นชาย หนึ่ง คนและหญิง หนึ่ง คน ถ้าต้องการคัดเลือกให้ได้กรรมการ สี่ คนจากตัวแทน แปด คน โดยความน่าจะเป็นที่จะได้เนี่ยจะต้องได้มาจากกรรมการที่ต่างห้องกัน หรือข้อ สอง จะเป็นกรรมการชาย สอง คนและหญิง สอง คน สาม กรรมการชาย สอง คนหญิง สอง คน โดยมีชายและหญิงอย่างน้อย หนึ่ง คู่มาจากห้องเดียวกัน เรามาดูที่ เอ็น เอส ก่อน เอ็น เอส ก่อนคือ เอ็น เอส ต้องการเลือกตัวแทน สี่ คนจาก แปด คน เพราะฉะนั้น เอ็น เอส ของเราก็จะได้จาก แปด เลือก สี่ แปด เลือก สี่ มีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบ อ่านักเรียนลองคำนวณดูนะคะ ตรงไหม เหตุการณ์ที่ หนึ่ง ต้องการอะไร ต้องการกรรมการที่มาจากต่างห้องกันหมดเลย เพราะนั้นครูให้ เอ็น อี หนึ่ง ของครูเนี่ยเท่ากับห้องที่ หนึ่ง มีกรรมการ สอง คน เลือกกรรมการมาจากต่างห้องกัน เพราะฉะนั้นต้องการ สี่ คนก็ห้องละ หนึ่ง คนได้เลย เพราะมี สี่ ห้อง ก็คือส่งตัวแทนมา สอง คน เลือกมา หนึ่ง คน เป็นชายหรือหญิงก็ได้เราไม่สนใจเพศ ห้องที่ สอง ก็เลือกมา หนึ่ง คน ห้องที่ สาม มี สอง คน เลือกมา หนึ่ง คน ห้องที่ สี่ ก็มี สอง คน เลือกมา หนึ่ง คน เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็น สอง ยกกำลังสี่ นี่คือเหตุการณ์ที่ หนึ่ง ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่ หนึ่ง ที่ได้กรรมการมาจากต่างห้องกันก็จะได้เท่ากับ สองกำลังสี่ หารด้วย หารด้วย เจ็ดสิบ หารด้วย เอ็น เอส ของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะกลายเป็น สองกำลังสาม หรือ แปด หารด้วย สามสิบห้า นะคะ โอเค อ่ะ ดูเหตุการณ์ที่สอง เหตุการณ์ที่สองบอกว่าต้องการกรรมการชาย สอง คนและหญิง สอง คน เป็นกรรมการชาย สอง คน หญิง สอง คน ชายทั้งหมดมีกี่คนจากตัวแทน สี่ ห้อง ชายของเราจะมีทั้งหมด สี่ คน และหญิงของเราก็จะมีทั้งหมด สี่ คนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องการชาย สอง คนแล้วก็หญิง สอง คน เราก็ใช้วิธีการเลือกได้เลย เอาผู้ชายมา สี่ คนเลือกมา สอง คน นี่เลือกกรรมการชาย กรรมการหญิงก็ สี่ คนเหมือนกันเลือกมา สอง คน ก็ สี่ เลือก สอง สี่ เลือก สอง นี่เราจะได้ผู้ชาย สอง คนแล้วก็ผู้หญิง สอง คนตามที่เราต้องการ นั้นความน่าจะเป็นที่จะได้กรรมการชาย สอง คนแล้วก็หญิง สอง คน ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ สี่เลือกสอง เท่ากัน สี่เลือกสอง กับ สี่เลือกสอง ได้ หกคูณหก นั้นความน่าจะเป็นก็เป็น หกคูณหก ส่วนด้วย เจ็ดสิบ ตัดทอนให้เรียบร้อย ได้เท่าไหร่คะ ตัดทอนเราตัดสองแล้วกันนะ ได้ สิบแปด ส่วนด้วย สามสิบห้า นั่นเอง โอเค เหตุการณ์ที่ สาม ต้องการกรรมการชาย สอง คน หญิง สอง คน โดยมีชายและหญิงอย่างน้อย หนึ่ง คู่มาจากห้องเดียวกัน เพราะฉะนั้น เอ็น อี สาม ของเราก็จะได้มาจากกรณีที่เป็น หนึ่ง คู่มาจากห้องเดียวกัน หรือ สอง คู่มาจากห้องเดียวกันนั่นเอง คำว่าอย่างน้อย หนึ่ง คู่นะคะ อย่างน้อย หนึ่ง คู่แปลว่า หนึ่ง คู่ก็ได้ สอง คู่ก็ได้ เพราะฉะนั้นเราเลือกมาก่อน หนึ่ง คู่ หนึ่ง คู่ก็คือ สี่ เลือก หนึ่ง สี่ เลือก หนึ่ง ได้แล้วมาชายกับหญิงอย่างละคน ทีนี้เราขาดชาย หนึ่ง คนแล้วก็หญิง หนึ่ง คน ที่จะต้องมาจากต่างห้องกัน เพราะเราจะเอาคู่เดียวนะมาจากห้องเดียวกัน เพราะฉะนั้นต่างห้องกันเลือกชายหนึ่งคนหรือหญิงหนึ่งคนก็ได้ สมมุติว่าครูเลือกชายก่อน ผู้ชายครูก็จะเหลืออยู่สามคนมาจากสามห้อง ก็เลือกผู้ชายมาหนึ่งคน สามเลือกหนึ่ง นี่เลือกผู้ชายอย่างเดียว หรือนักเรียนจะเลือกผู้หญิงก่อนก็ได้ มีค่าเท่ากันนะคะ เสร็จเรียบร้อยพอเลือกชายออกมาอีกหนึ่งคู่ เอ้ยหนึ่งคน แล้วเนี่ยมันก็จะเหลือผู้หญิงอีกสามคน ซึ่งผู้หญิงสามคนเนี่ยมันจะมาจากผู้ชายที่ถูกเลือกมาเมื่อกี้หนึ่งคนเราก็ตัดผู้หญิงคนนั้นทิ้งไปก็จะเหลือผู้หญิงอยู่สองคน แล้วก็เลือกมาหนึ่งคนเท่านั้นเพื่อไม่ให้มาจากห้องเดียวกันกับผู้ชายที่เลือกมาเมื่อกี้นี้นะคะ เราก็จะกลายเป็นหนึ่งคู่มาจากห้องเดียวกัน แล้วก็ที่เหลือไม่ได้มาจากห้องเดียวกันและเป็นชายเป็นหญิง อันนี้ก็เลือกชาย อันนี้ก็เลือกหญิงที่เหลือมา อ่ะทีนี้อีกกรณีหนึ่งคือกรณีที่สองคู่มาจากห้องเดียวกันเลย ก็คือสี่มีสี่คู่เลือกมาสองคู่ อันนี้ก็ครบจบเรียบร้อย เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นที่ได้ตัวนี้ก็จะเป็นหาค่าออกมาสี่ สาม สิบสอง สิบสอง สอง สิบสอง สอง เท่าไหร่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ บวกหก เป็น สามสิบ วิธีนะคะ เอ็น อี สาม ก็เท่ากับ สามสิบ เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นของ อี สาม ก็จะมีค่าเท่ากับ สามสิบ ส่วนด้วย เจ็ดสิบ หรือเท่ากับ สามส่วนเจ็ด นั่นเอง โอเค ดูตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างที่ ยี่สิบสาม มีชาย สาม คน หญิง สี่ คน ถ้าแบ่งคนทั้ง เจ็ด คนเข้าห้องพัก สาม ห้องอย่างสุ่ม โดยมีห้องหนึ่งอยู่ได้ สาม คน ส่วนอีกห้องอยู่ได้ห้องละ สอง คน จงหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่งคือผู้ที่พักในห้องใหญ่สุดจะเป็นผู้ชายล้วน อันที่สองเป็นผู้ที่พักในห้องใหญ่สุดเป็นผู้หญิงล้วน แล้วก็ที่สามคือแต่ละห้องต้องมีผู้หญิงอย่างน้อยหนึ่งคน อ่ะเราดูทีละข้อเลย ข้อแรกคือผู้ที่พักห้องใหญ่สุดเป็นผู้ชายล้วน แต่ก่อนจะหาความน่าจะเป็นเราต้องหาอะไรก่อนคะ มันไม่ได้มีวิธีต่างกัน เพราะฉะนั้นอันนี้เราหา เอ็น เอส รวมได้เลย เอ็น เอส ของเราก็จะเป็น มีคนเจ็ดคนแบ่งเข้าห้องพักอย่างสุ่ม ทั้งหมดสามห้องก็เหมือนแบ่งคนแบ่งของซ้ำเป็นเจ็ดแฟกส่วนด้วยสามแฟกแล้วก็สองแฟก สองแฟก สองแฟก สองตัวนี้ ห้องพักสองห้องไม่ซ้ำกัน เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องหารสองแฟกเพิ่มนะคะ โอเค เอ็น เอส ของเราก็จะคำนวณออกมาแล้วได้เท่ากับ สองร้อยสิบ มาดูเหตุการณ์ที่หนึ่ง เหตุการณ์ที่หนึ่ง เอ็น อี หนึ่ง ของเราเท่ากับผู้ที่พักอยู่ในห้องใหญ่สุดเป็นผู้ชายล้วน มีผู้ชายสามคนพักในห้องใหญ่สุดก็เลือกไปเลย ผู้ชายสามคนเอาเข้าห้องใหญ่สุด ห้องใหญ่สุดมีสามคน ก็สามเลือกสาม เสร็จเรียบร้อยก็แบ่งผู้หญิง ผู้หญิงมีสี่คนเลือกมาสองคนใส่ห้องพักห้องแรก เหลืออีกสองคนก็ใส่ห้องพักห้องที่สอง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะกลายเป็นสามเลือกสามได้หนึ่ง ข้างหลังก็จะเหมือนแบ่งผู้หญิงเฉยๆก็คือสี่แฟกหารด้วยสองแฟก สองแฟก เหมือนแบ่งของซ้ำเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือได้หกวิธี เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่ผู้ที่พักในห้องใหญ่สุดเป็นผู้ชายล้วนก็จะเป็นหกส่วนด้วยสองร้อยสิบ ตัดทอนจะเหลือเป็นหนึ่งส่วนสามสิบห้า โอเค ต่อไป เหตุการณ์ที่สองคือผู้ที่พักในห้องใหญ่สุดเป็นผู้หญิงล้วน เอ็น อี สอง ของเราก็จะเท่ากับ ห้องใหญ่สุดเป็นผู้หญิงล้วน ก็เอามาก่อนเลยผู้หญิงสี่คนเลือกมาสามคนใส่ไว้ในห้องใหญ่สุด เสร็จเรียบร้อยคนที่เหลือก็จะเหลือสี่คน สี่คนเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้ก็แบ่งกันไปสี่เลือกสอง แล้วก็เหลืออีกสองคนก็สองเลือกสองนะคะ คูณกันสี่เลือกสามได้สี่วิธีแล้วก็คูณด้วย สี่แฟกส่วนด้วยสองแฟกสองแฟก มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่ผู้ที่พักในห้องใหญ่สุดเป็นผู้หญิงล้วนก็จะเป็น ยี่สิบสี่ ส่วนด้วย สองร้อยสิบ หรือได้เท่ากับ สี่ ส่วน สามสิบห้า ต่อไปเหตุการณ์ที่สามคือแต่ละห้องต้องมีผู้หญิงอย่างน้อยหนึ่งคน ทีนี้แต่ละห้องต้องมีผู้หญิงอย่างน้อยหนึ่งคน จะเป็นลักษณะแบบไหน เอ็น อี สาม ของเรานะคะ ก็จะเป็นผู้หญิงอย่างน้อยหนึ่งคนมีสองคนได้ไหม สองคนก็ได้ มีหนึ่งคนก็ได้ ผู้หญิงมีตั้งสี่คน ครูก็แบ่งห้องก่อนเลย ห้องแรกเนี่ยมีสามที่ สามที่นั่ง ห้องที่สอง ห้องเล็กลง มีสองที่ สองที่นอน อันนี้กรณีแรกก็อาจจะเป็นผู้หญิงสองคนอยู่ในห้องเดียวกัน แล้วก็ผู้ชายหนึ่งคนก็ได้ กรณีที่เหลือก็คือต้องมีผู้หญิงอย่างน้อยหนึ่งคน ก็จะเป็นผู้หญิงผู้หญิง แล้วก็อันนี้ก็ชายชาย แบบที่หนึ่ง แบบที่สองก็จะเป็นผู้หญิงหนึ่งคนอยู่ในห้องใหญ่สุด แล้วก็ผู้หญิงสองคนอาจจะอยู่ในห้องเล็กก็ได้ แล้วก็ผู้หญิงหนึ่งคนอยู่ในห้องที่สาม แล้วก็ผู้ชาย หรือแบบที่สี่ก็จะเป็น อันนี้เป็นผู้ชายอีกสองคนนะ แบบที่สี่ก็อาจจะเป็นผู้หญิงหนึ่งคนอยู่ในห้องใหญ่ แล้วก็ผู้ชายสองคน กับกรณีที่เป็นหญิงชายอยู่ในห้องนี้ แล้วก็หญิงหญิงสุดท้าย นะคะ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นี่ห้องนี้เดียวกัน ห้องสามคน นี่ห้องสองคน อันนี้ก็ห้องสองคน อันนี้ห้องสามคน สองคน แบ่ง โอเค เราคิดเป็นกรณีก็จะมองเห็นได้ชัดเจนแล้วก็ง่ายขึ้น กรณีแรกก็จะเป็นผู้หญิงสองคนอยู่ในห้องนี้ เอ็น อี เอ็น อี สาม ของครูก็จะเท่ากับหญิงสองคนใช่ไหม หญิงมีทั้งหมดสี่คนก็สี่เลือกสอง เสร็จเรียบร้อย ผู้หญิงที่เหลืออีกสองคน แล้วก็ผู้ชายที่เหลืออีกสามคน ผู้หญิงที่เหลืออีกสองคนจะอยู่ห้องไหนก็ได้ จะอยู่ห้องที่หนึ่งหรือห้องที่สองก็ได้ เพราะฉะนั้นก็จะใช้ได้เป็น สองแฟก หรือจะเป็นสองเลือกหนึ่งคูณกับสองเลือกหนึ่งก็ได้ เลือกมาทีละคนมาใส่นะคะ แล้วก็ค่อยไปเลือกผู้ชายอีกทีนึงว่าผู้ชาย ผู้ชายมีสามคน สามคนอยู่แต่ละห้องก็สามเลือกหนึ่ง สองเลือกหนึ่ง แล้วก็หนึ่งเลือกหนึ่ง หรือจะใช้วิธีนี้ก็คือผู้หญิงสองคนก็สลับห้องกันได้สองแฟก ผู้ชายสามคนก็สลับห้องกันได้สามแฟกก็ได้เหมือนกัน นะ จะทำยังไงก็เหมือนกัน อันนี้บวกเพิ่มกับกรณีสองกรณีนี้คือเหมือนกันคือห้องสลับกันเฉยๆ ถูกไหมห้องสลับกัน เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเลือกผู้หญิงเนี่ยมาใส่ห้องนี้ก่อนเลยสองคนสองคนยัดลงไปในห้องนี้เลยก็จะเป็น สี่เลือกสองคนมาใส่ เสร็จเรียบร้อยไอ้สองคนที่ใส่ห้องนี้มันสามารถสลับห้องได้อีกสอง factorial สลับห้องกันได้ห้องที่สองห้องที่สามห้องที่สามห้องที่สอง เสร็จเรียบร้อยค่อยแบ่งที่เหลือ แบ่งที่เหลือคืออะไร แบ่งที่เหลือก็คือ แบ่งกรณีของผู้หญิงอีกสองคน ตัวนี้เราต้องแบ่งผู้หญิงที่เหลืออีกสองคน ใส่ในห้องที่มีผู้ชายด้วยถูกไหมก็จะกลายเป็น ใส่ห้องไหนก็ได้ผู้หญิงสองคนนี้ก็คูณสอง fac เลย แล้วก็ผู้ชายผู้ชายเหลือสามคนสามคนแบ่งเป็นสองห้อง ก็จะเป็นสาม fac ส่วนด้วย สอง fac หนึ่ง fac หรือนักเรียนจะใช้วิธีการเลือกเลือกเลือกมาใส่มันก็จะมีค่าเท่าๆกันนะคะ อันนี้เราก็จะได้เป็น หกคูณสองคูณหก ก็บวกด้วย หกคูณสอง คูณสองคูณสาม เท่ากับเจ็ดสิบสองบวกเจ็ดสิบสอง ได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่วิธี ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่สามของเราที่จะต้องมีแต่ละห้องต้องมีผู้หญิงอย่างน้อยหนึ่งคนก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ส่วนด้วยสองร้อยสิบ หรือเท่ากับยี่สิบสี่ส่วนสามสิบห้านั่นเอง นักเรียนลองคิดดูนะคะ มันอาจจะมีวิธีการคิดได้หลากหลายวิธีเนี่ย คือขึ้นอยู่กับเราใช้ เราเลือกใช้ว่าเราเลือกใช้วิธีไหนนะคะคำตอบมันได้เท่ากันอยู่แล้ว แต่ว่าวิธีการที่มามันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ ไม่จำเป็นต้องยึดติดวิธีที่ครูสอนวิธีเดียวเท่านั้นนะคะ ต่อไป ข้อยี่สิบสี่ มีสามีภรรยาหกคู่ด้วยกันอยู่ในงานเลี้ยงแห่งหนึ่ง เขาบอกว่าถ้าสุ่มเลือกคนมาสองคน ความน่าจะเป็นที่จะได้ทั้งสองคนเป็นสามีภรรยากันเป็นเท่าไหร่ ถ้าสุ่มเลือกคนมาสี่คน ความน่าจะเป็นที่จะได้สองคนเป็นสามีภรรยากันสองคู่เป็นเท่าไหร่ ถ้าสุ่มเลือกออกมาสี่คน สุ่มเลือกมาสี่คน สุ่มเลือกมาสองคน หรือถ้าแบ่งคนออกเป็นสิบสองคน ออกเป็นคู่อย่างสุ่ม อันนี้เนี่ยแต่ละข้อเนี่ย เราเห็นว่าเงื่อนไขการเลือกคนออกมาเนี่ยมันแตกต่างกัน และความน่าจะเป็นที่ต้องการเนี่ยคือต้องการทั้งสองคนเป็นสามีภรรยากันไม่เป็นสามีภรรยากัน เพราะฉะนั้นอันเนี้ย เอ็น เอส มันต่างกัน เอ็น เอส ในกรณีที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งเลย เอ็น เอส ของเราบอกว่าสุ่มเลือกคนออกมาสองคน เอ็น เอส ของเราก็จะเป็น สิบสอง เลือกสอง ถูกไหม แล้วก็ เอ็น อี หนึ่ง เอ็น อี หนึ่ง บอกว่าต้องการที่จะได้ความน่าจะเป็นที่ได้ทั้งสองคนเป็นสามีภรรยากัน มีสามีภรรยาหกคู่ อยากได้ทั้งสองคนเป็นสามีภรรยากันก็คือหกเลือกหนึ่งคู่ เลือกมาหนึ่งคู่ ความน่าจะเป็นของเราก็จะเป็น หกส่วนด้วยข้างบนนี้คิดได้เท่าไหร่หกสิบหกนะคะมันก็คือหนึ่งส่วนสิบเอ็ดนั่นเอง อันแรกข้อที่สอง เอ็น เอส ต่างเหมือนกัน สุ่มเลือกคนออกมาสี่คน เอ็น เอส ของเราก็จะเป็น สิบสอง เลือกสี่แปลว่าเราจะต้องได้คนสี่คน ความน่าจะเป็นที่จะได้สามีภรรยากันสองคู่อันนี้ก็ง่ายสองคู่ก็เลือกเลยมีอยู่หกคู่เลือกมาสองคู่ ก็หกเลือกสองได้ทันที เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นของ อี สอง ตัวนี้ ก็จะมีค่าเท่ากับหกเลือกสองได้ สิบห้าส่วนด้วย สี่ร้อยเก้าสิบห้านะคะ โอเค ตัดทอนเรียบร้อยได้หนึ่งส่วน สามสิบสาม เช็คด้วยนะครูตัดถูกไหม ต่อไป ข้อสามสุ่มเลือกคนออกมาสี่คนอ่ะเพราะฉะนั้น เอ็น เอส ใช้ร่วมกันได้ เอ็น เอส ของครูข้อสามก็จะเท่ากันก็คือ สิบสองเลือกสี่ สิบสองเลือกสี่ได้เท่ากับสี่ร้อยเก้าสิบห้าเมื่อกี้เราคิดไว้แล้ว เอ็น อี สาม ล่ะ อี สาม ต้องการอะไร อี สาม ต้องการที่จะหาความน่าจะเป็นที่ได้คนซึ่งไม่เป็นสามีภรรยากันเลย ไม่มีใครเป็นสามีภรรยากันเลยก็คือมีสี่ มีสี่คนได้สี่คนแล้วไม่เป็นสามีภรรยากันเลยแต่สามีภรรยามีทั้งหมดหกคู่เพราะนั้นอยากได้ที่ไม่เป็นสามีภรรยากันเลยเราก็เลือกออกมาเลยว่าหกคู่นี้จะเอาใครบ้างก็หกเลือกสี่ เลือกมาสี่คู่และแต่ละคู่เราเลือกมาแค่หนึ่งคนเพราะฉะนั้นคู่แรกเราก็เลือกมาหนึ่งคนสามีภรรยาเลือกใครมาก็ได้ได้ภรรยาหรือสามีก็ได้คู่ที่สองก็เลือกมาหนึ่งคนคู่ที่สามก็เลือกมาหนึ่งคนแล้วก็คู่ที่สี่ก็เลือกมาหนึ่งคน ไม่งงนะตอนแรกเราเลือกคู่ก่อน มีหกคู่เลือกมาสี่คู่ก่อนว่าสี่คู่นี้แหละ ที่จะเอามาไม่ได้เป็นสามีภรรยากันเลย โอเคเสร็จเรียบร้อยก็เลือก สามีภรรยาแต่ละคู่แต่ละคู่ออกมาเพื่อให้ได้สี่คนที่ไม่เป็นสามีภรรยากันนะคะอันนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบห้าคูณด้วย สิบหก โอเคความน่าจะเป็น อี สาม ของเราก็จะกลายเป็นสิบห้าคูณสิบหกส่วนด้วย สี่ร้อยเก้าสิบห้า ตัดทอนเหลือ สิบหกส่วน สามสิบสามง่ายไหม ต่อไปข้อที่สี่สุ่มเลือกคนออกมาสี่คน เอ็น เอส เท่าเดิม เอ็น เอส ก็เท่ากับ สิบสองเลือกสี่ได้ สี่ร้อยเก้าสิบห้าเหมือนเดิม ให้หาความน่าจะเป็นที่จะได้ คนซึ่งเป็นสามีภรรยากันเพียงหนึ่งคู่ต้องการแค่คู่เดียวเท่านั้นที่เป็นสามีภรรยากันเพราะฉะนั้น เอ็น อี หนึ่ง เราก็บังคับเลือกมาเลย หนึ่งคู่ใช่ไหมมีหกคู่เลือกมาหนึ่งคู่ ที่เหลือไม่อยากได้สามีภรรยากันเลือกมาหนึ่งคู่แปลว่าเอาไปแล้วสองคนขาดอีกสองคนสองคนเพราะฉะนั้นไม่อยากได้สามีภรรยากันก็เลือกคู่ออกมาเหลือห้าคู่ห้าคู่เลือกมาสองคู่แล้วก็เลือกคนในคู่นั้นออกมาอย่างละหนึ่งคนสามีภรรยาคู่ที่หนึ่งเลือกหนึ่งคนสามีภรรยาคู่ที่สองเลือกอีกหนึ่งคนมันก็จะเป็นหกคูณสิบคูณ สี่ ความน่าจะเป็นของ อี สี่ ก็จะเป็น หกคูณสิบคูณสี่ส่วนด้วย สี่ร้อยเก้าสิบห้า ตัดทอนเรียบร้อยได้ สิบหกส่วน สามสิบสาม โอเค ง่ายไหม อ่ะทีนี้ ข้อห้ากับข้อหกต่างกันไปอีกบอกว่าต้องถ้าแบ่งคนทั้งสิบสองคนออกเป็นคู่อย่างสุ่ม จงหาความน่าจะเป็น ที่จะได้แต่ละคู่เป็นสามีภรรยากัน แบ่งคนสิบสองคนออกเป็นคู่อย่างสุ่ม แปลว่า เอ็น เอส ของเราไม่เหมือนเดิมนะ เอ็น เอส ของเราก็จะเป็นมีสิบสองคนแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละสอง อ่าถ้าครูพูดอย่างนี้โอเคนะ แบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละสองคน เพราะนั้นกลุ่มละสองคนก็สอง fac สอง fac สอง fac แล้วสอง fac กำลังหก ทีนี้มีสอง fac เหมือนกันหกตัว เป็นของซ้ำเราก็หารออกเพิ่มอีกหก factorial โอเคไหม แล้วก็ เอ็น อี เอ็น อี ห้า คือความน่าจะเป็นที่เพียง เอ้ยไม่ใช่ ความน่าจะเป็นที่แต่ละคู่เป็นสามีภรรยากัน แต่ละคู่เป็นสามีภรรยากัน มีหกคู่ก็มีได้แค่หนึ่งวิธีเท่านั้น เพราะว่าทุกคู่เป็นสามีภรรยากันเนี่ย ก็จบแหละ หนึ่งวิธี เราก็เป็น พี อี ห้า ก็จะเป็น หนึ่งส่วนด้วย ตัวเลขคูณกันเสร็จเรียบร้อยมันได้ หนึ่งหมื่นสามร้อยเก้าสิบห้า นี่ อี ห้า ต่อไปข้อสุดท้ายข้อหก แบ่งคนสิบสองคนออกเป็นคู่อย่างสุ่ม เพราะฉะนั้น เอ็น เอส ของเราก็เท่ากับเมื่อกี้นี้ เอ็น เอส ของเราเท่ากับ หนึ่งหมื่นสามร้อยเก้าสิบห้า ก็คือแบ่งคนสิบสองคนออกเป็นสองกลุ่มละสองคนหกกลุ่ม และกลุ่มเหมือนก็เลยหารหก fac เพิ่มเข้าไปอีกนะคะ มันก็ได้เท่าเดิม หนึ่งหมื่นสามร้อยเก้าสิบห้า เอ็น อี หก ล่ะ เอ็น อี หก เอ็น อี หก คืออะไร ความน่าจะเป็นที่จะได้แต่ละคู่มีทั้งชายและหญิง แต่ละคู่มีทั้งชายและหญิง เพราะฉะนั้นเราก็ยืนพื้นไว้ก่อนเลยว่าทุกคู่มี สมมุติครูให้ยืนไว้เลยผู้ชายยืนชายคนที่หนึ่ง ชายสอง ชายสาม ชายสี่ ชายห้า แล้วก็ชายหก ชายหก ทีนี้แต่ละคู่ยืนไว้ ผู้หญิงเนี่ยให้มาจับคู่ พูดง่ายๆคือให้ผู้หญิง ให้ผู้หญิงเนี่ยมาจับคู่กับเขา จับคู่เลย มีผู้หญิงหกคนเหมือนกันแล้วก็จับคู่ เพราะฉะนั้นผู้หญิงสามารถเรียงสับเปลี่ยนได้ ผู้หญิงคนแรกที่เลือกมาคู่กับผู้ชายคนแรกนี้ก็จะเป็นหก คนที่สองก็เหลือห้า สี่ สาม สอง แล้วก็หนึ่ง มีทั้งชายและหญิง แต่ว่าไม่จำเป็นนี่ว่าจะเป็นสามีภรรยากันหรือเปล่า อาจจะเจอกับคู่นี้ว่าเป็นสามีภรรยากันก็ได้ หรือเจอสองคู่เป็นสามีภรรยากันก็ได้ เจอสามคู่ก็ได้ เจอสี่คู่ก็ได้ หรือไม่เจอเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเกิดขึ้นตัวข้างล่างเนี่ยคือผู้หญิงก็สามารถที่จะเข้าไปเรียงสับเปลี่ยนตรงนี้ได้ทั้งหมดหก fac นั่นเอง หก factorial ความน่าจะเป็นของ อี หก ก็จะเป็นหก factorial หารด้วย หนึ่งพัน เอ้ยไม่ใช่ หนึ่งหมื่นสามร้อยเก้าสิบห้า นะคะ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งเรื่องของสามีภรรยาให้จบ สามีภรรยาสี่คู่ ถ้าให้ผู้ชายทุกคนจับคู่รำวงกับผู้หญิงอย่างสุ่ม จับคู่รำวงกับผู้หญิงอย่างสุ่ม จงหาความน่าจะเป็นต่อไปนี้ ผู้ชายจับคู่กับผู้หญิงก็คือเหมือนเมื่อกี้เลย นะคะ สามีภรรยาสี่คู่ ผู้ชายจับคู่กับผู้หญิงอย่างสุ่ม ก็แปลว่าอาจจะมีทั้งผู้ชายคู่กับภรรยาตัวเอง หรือว่าไม่ใช่ภรรยาตัวเองก็ได้ เพราะฉะนั้น เอ็น เอส ของเราก็คือ สี่ factorial ผู้หญิงมาเลือกผู้ชาย ผู้หญิงมาเลือกเลยว่าจะลงตรงไหน เลือกได้ทั้งหมด สี่คน สี่คน สามคน สองคน หนึ่งคนก็ สี่ factorial จับคู่ได้เลยนะคะ กรณีที่หนึ่งได้ เอ็น อี หนึ่ง เอ็น อี หนึ่ง คืออะไรคะ เอ็น อี หนึ่ง ได้แต่ละคู่เป็นสามีภรรยากัน เพราะฉะนั้น เอ็น อี หนึ่ง มีแค่หนึ่งวิธี หนึ่งวิธีความน่าจะเป็นของ อี หนึ่ง ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนยี่สิบสี่ นั่นเอง โอเค อี สอง ต้องการมีคู่ที่มีสามีภรรยากันสองคู่เท่านั้น เลือกคู่ที่มีสามีภรรยากันสองคู่เท่านั้น สองคู่เราก็เป็น สี่เลือกสอง มีสองคู่เป็นสามีภรรยากัน ที่เหลือ ที่เหลือมันเหลืออีกสองคู่และไม่ให้เป็นสามีภรรยากัน มันก็คือการสลับไขว้กัน ไขว้กันไปไขว้กันมา เพราะนั้นมันก็มีได้แค่หนึ่งวิธี ที่เหลือเพื่อไม่ให้เป็นสามีภรรยากันนะคะ ก็ได้แค่หนึ่งวิธีมันก็จะกลายเป็นหก เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นของ อี สอง ก็จะเป็นหกส่วนยี่สิบสี่ หรือเท่ากับหนึ่งส่วนสี่นั่นเอง มีใครงงไหม สามีภรรยา สามีหนึ่งภรรยาหนึ่ง สามีสองภรรยาสองคู่กัน ต่อไปสามีสามภรรยา สามกับสามีสี่ภรรยาสี่ ถ้าคู่นี้คู่กันไปแล้วสองคู่ อันนี้ห้ามเป็นคู่เดียวกันมันก็แค่สลับที่แค่นี้ นะคะ เพราะนั้นก็เลยได้แค่หนึ่งวิธี โอเค ต่อไป มีคู่ที่มี ที่เป็นสามีภรรยากันหนึ่งคู่เท่านั้น หนึ่งคู่เท่านั้นเนี่ย เอ็น อี สาม ของเรา เอ็น อี สาม ของเราก็จะเป็น สี่คู่เลือกมาหนึ่งคู่ให้เป็นสามีภรรยากัน ที่เหลือก็จะคูณกับที่ไม่เป็นสามีภรรยากัน สามีกับภรรยากันเลย ไม่เป็นสามีภรรยากันเลย คิดยังไงอ่ะทีนี้เอามาคิดก่อน ไม่เป็นเลย ไม่เป็นสามีกับภรรยากัน เราสามารถหาจากทั้งหมดเลย ทุกกรณีลบที่เป็นสามีภรรยากัน ทีนี้มันมีทั้งหมดกี่คนกี่คู่ สามคู่ เหลือสามคู่ก็คือสามแฟก ลบกับที่เป็นสามีภรรยากัน ก็คือลบกรณีที่เป็นหนึ่งคู่ กับลบกรณีที่เป็นทั้งหมดก็ได้ จริงๆเราลบกรณีที่เป็นสองคู่ แต่สองคู่อ่ะ อีกคู่หนึ่งมันก็ต้องเหลืออยู่เป็นสามีภรรยากันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็เลยลบกรณีที่เป็นทั้งหมด เพราะสองคู่กับหนึ่งคู่ เอ้ย สองคู่กับสามคู่ก็มีค่าเท่ากัน มันก็จะเป็นสามแฟก ลบด้วยกรณีที่เป็นสามีภรรยากันหนึ่งคู่ก็จะเป็น สาม เลือกหนึ่ง เลือกมาหนึ่งคู่ ที่เหลือมันก็สลับที่กัน ก็คูณกันหนึ่ง แล้วก็ลบด้วยกรณีทั้งหมด มันก็จะเป็นสามแฟก ลบด้วยสาม ลบด้วยหนึ่ง ก็จะเหลือแค่ สองวิธี นี่นะคะ กรณีที่ ไม่เป็นสามีภรรยากันเลยทั้งสาม คน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็น สี่ เลือกหนึ่งได้สี่ คูณที่ไม่เป็นสามีภรรยากันได้สอง ก็ได้แปด ความน่าจะเป็นของ อี สาม พี อี สาม ก็จะมีค่าเท่ากับ แปด ส่วน ยี่สิบสี่ หรือเท่ากับ หนึ่ง ส่วนสาม ต่อไปข้อสี่ ไม่มีคู่ใดเป็นสามีภรรยากันเลย เอ็น อี สี่ ของครูก็จะมีค่าเท่ากับ ทั้งหมดเลย ทั้งหมดทุกกรณีเลย ลบด้วยเป็นหนึ่งคู่ ลบด้วยเป็นสองคู่ ถ้าเป็นสองคู่แล้วเป็นสามคู่แปลว่าคู่ที่สี่ก็ต้องเป็นด้วย เพราะนั้นก็ลบกรณีที่เป็นทุกคู่ โอเค ลบกันออกมามันก็จะเป็นกรณีทั้งหมดจะคือสี่แฟก เป็นหนึ่งคู่ก็คือจากข้อไหนเป็นหนึ่งคู่ จากข้อที่สามเป็นสามีภรรยากันหนึ่งคู่เท่านั้นหนึ่งคู่ก็คือมีแปดวิธี กับเป็นสองคู่เป็นสองคู่ก็จากข้อสอง ข้อสองก็คือหกวิธี แล้วก็เป็นทุกคู่ก็คือข้อหนึ่งก็คือหนึ่งวิธี ลบกันมาสี่แฟกได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ลบแปดลบหกลบหนึ่งได้เท่ากับ เก้า เพราะนั้นความน่าจะเป็นของ อี สี่ ก็จะเป็น เก้า หารด้วยยี่สิบสี่ เก้า หารยี่สิบสี่ ตัดทอนได้ไหม ได้สาม ส่วนแปด ง่ายไหมคะ?